ไม่น่าซีเพราะว่า มันไม่ได้แบบวันนี้ไม่ได้มีหัวข้อน่าสนใจขนาดนั้น วันนี้ก็เจอกันสี่โมงนะครับทุกคน เรามาเดากันว่าซีจะใส่ชุดอะไรมา ผมขอเดาว่าไม่ฮูดก็เสื้อตัวเดิมสีดำ ไม่อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะอาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ผมว่าไม่ต้องมีฮูดแน่ๆ Uh, to know thought about what precious electronic objective how to change it to to block this all about if A D D ครับต่อ อืมคุณเห็นเห็นเขาบอกมีน้องนุ่งเข้ามาไหมผมว่าจะอยากได้อีกอันหนึ่งมาแบบตั้งไว้เพราะว่าอันนี้น้องค่อนข้างจะลุยฝนไปทุกที่ I'm sorry นะที่ you forgot me you are real keen I'm I am real keen เลยจริงๆ for sure for really เลย Gain more knowledge in terms of working system develop engineer engineer คอมไปเลยลูกกลับมาก่อนฮะน้องนุ่มหมดแล้วเหรอครับพูดจริงพูดเล่นนะเอาดีๆฮะฮะวันนั้นผมผมถามพี่เขาพี่เขาบอกว่ายังไม่หมดเลยหมดแล้วเหรอครับ Oh my god Oh my god Oh my god ยังไม่ได้อะไรครับซองแดง วันนี้การเรียนฉุดฉุดรั้งครับ Improve skill Electric engineer แต่เหมือนว่าผมจะต้องซื้อโน้ตบุ๊กใหม่แหละเพราะว่า เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวานมันต้องลงโปรแกรมเรียน แล้วมันก็แบบปกติใช้ Mac แล้วมันต้องใช้ Windows ใช่ไหมครับ แล้วคือเปิด Windows ปุ๊บแล้ว Windows เป็นอะไรไม่รู้โหลดอะไรไม่ได้เลย แล้วก็แบบว้าวซ่าถึงเวลาแล้ว เพราะว่าน้องอยู่ตั้งแต่ตอนเจ๊แคร์ปีหนึ่ง นานมาก More perfectly นะครับ more perfectly โอเค Improve skill engineering skill อุ้ยผมว่าจะต้องไปแล้ว อ๋อเขาจะมาเติมใช่ไหมครับโอเค เราต้องไปแล้วครับพอดี มัมมี่กลับบ้านละนี่ผมรอ รู้แล้วแล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ